ก่อนจะกินคาราฟิลลาเวีย แม่ก็
เร็วเร็วเนี่ยย่า
มีไขมันสูงค่ะ
ย่ามานี่
แล้วทีนี้แบบ
เร็วมาจับย่าแล้ว
รู้สึกว่ามันหายใจไม่ออก
เร็ว
มันมีอะไรมาติดขัดอยู่ในคอคลืดคลืดอยู่ในคอเนาะ
ย่ามาจับ เร็วเร็วเร็ว ย่ามาจับย่า
ทีนี้มันเหมือนไขมันหรือเสลดเนี่ยมันตันคอ
ย่ารู้ว่า
พอกินคาราฟิลตัวนี้ลาเวียตัวนี้เนาะแม่ก็ดีขึ้น
เร็วเร็ว
พอกินพอค่อยชั่วแม่ก็ไปเจาะเลือด เจาะเลือดหมอนัดเจาะเลือดใหญ่ต่อเจาะเลือดมาก็
ก่อนก่อนก่อนทานคลอโรฟิลล์คือไปเจาะเลือดเป็นยังไงคะ
เจาะแล้วเป็นไขมันค่ะ เจาะแล้วก็เป็นไขมัน ไขมันแบบดูดดูดไม่ออกเลยอ่ะ ดูดไม่ออกมันเป็นแต่ไขมันออกมา
นี่เร็วเร็ว
แล้วดูออกมาเป็น
หมอก็ดู
ดูนี่
ไขมันเหรอ
ค่ะ มันเป็น
เร็ว
แบบมันเป็นแบบ
ดูก็ถ่าย
มันเหนียวไปเลยนะคะมันเป็นเหนียวออกมาเลย
ดูก็ถ่ายเลย
หมอบอกโอ้ยเลือดดูดุนไม่ออกเลยอ่ะตอนแรก
คุณแม่คะคุณแม่ทำทานคลอโรฟิลล์กี่ขวดลาเวียคลอโรฟิลล์กี่ขวดจนกลับไปตรวจ
สามขวด
สามขวดสามขวดใหญ่
ค่ะ สามขวดใหญ่ค่ะ
แล้วกลับไปตรวจแล้วเป็นอย่างไรผลตรวจเป็นอย่างไร
ค่ะ ผลเลือดดีขึ้นค่ะ น้ำไม่มีไขมัน ไม่มีไขมันแล้วก็ เอ่อเลือดมันเวลาเขาดึงเลือดออกไปสลิงเนี่ยมันดุนจูดออกไปเลยเป็นน้ำไม่มีไม่มีไขมันเข้มข้นเหมือนเที่ยวแรกค่ะก่อนยังไม่กินคาราฟิล
เก่งเกินไปกวนเลย
โอเคค่ะ
พอกินคาราฟิลตัวนี้ดีขึ้นมาก
ขอบคุณค่ะคุณแม่
แต่ก่อนนี้ผมร่วงไม่มีเลย หนังหัวนี่บางหมดเลย พอมากินคาราฟิลตัวนี้รู้สึกว่าผมขึ้น ผมหนาขึ้น ขึ้นหนาหนาเริ่มหนาขึ้น